ชาบูยักษ์ Deksomboon ก็ทำได้นะ จัดไปซีอิ๊วเม็ด อร่อยแรกสูตรผมซีอิ๊วเม็ดสองเม็ดครับ คนไปให้ละลายครับ ตามด้วยโชยุนิดหน่อยเพิ่มความเจ้มจน และซีอิ๊วขาวปิดท้ายครับ มาดูกันที่วัตถุดิบครับ เริ่มด้วยพืชผักสวนครัว ใส่ผักนะครับ เพิ่มความหวานของน้ำครับ อันนี้ต้นหอม เอ เอส เอ็ม อาร์ ตามด้วยผักกาดขาวครับ ถึงไม่ใช่เต่าแต่เราก็อยากกินครับ ผักบุ้ง เดี๋ยวมารอน้ำเดือดกันครับทุกคน ทุกคนสงสัยไหมครับว่าทำไมผมเปลี่ยน location มาเป็นตรงนี้ ปกติผมจะทำอาหารยักษ์บนออฟฟิศนะ แต่ช่วงนี้ผมโดนแบนนะครับเขาทำงานกันไม่ได้เลยตั้งแต่ผมทำรีวิวคอนเทนต์ ก็เลยโดนไล่ลงมาทำข้างล่างครับ แต่ตรงเนี้ยครับเป็นทางขึ้นลิฟต์ที่ขึ้นไปออฟฟิศ จะมีพนักงานเดินผ่านไปผ่านมา ก็ยังสะใจผมอยู่ดีครับ ต่อไปลงหมูครับ เอ๊ะ แต่เราใช้ตะเกียบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวกินปนกับของดิบแล้วเดี๋ยวหูดับ หรือจะดับดี ช่วงนี้ก็ป้าบ่นบ่อย จะได้ไม่ต้องได้ยิน และหมูนี่นะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เป็นหมูยัดไส้ งงกันดิยัดไส้อะไร ยัดไส้ถ้วย ประหยัดงบครับช่วงนี้ ข้าวยากหมากแพง เอาเท่านี้พอ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ที่ทำหม้อใหญ่แบบนี้เดี๋ยวเรามาแบ่งพนักงานกินด้วยกันครับ จุดประสงค์ของการทำคอนเทนต์นี้คือให้พนักงานรีบทำงานให้เสร็จครับ จะได้รีบลงมากินข้าวเที่ยง แต่ผมโดนเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะครับว่าทำแบบนี้คือการไปกินยั่วให้พนักงานไม่มีสมาธิทำงาน หมูสุกแล้วครับทุกคนมา ชิมกันหน่อยสิกินเหมือนอยู่ในร้านชาบูเลยครับทุกคน หอมมากงั้นเอาแค่นี้พอแล้วกันครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้พนักงานพักเที่ยงมากินกันครับกินชาบูจะขาดน้ำจิ้มได้ยังไงครับเริ่มด้วยน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมแต่ใครที่ทำดั้งมาก็ทานได้นะครับ กินให้โดนซอสนะครับทุกคนบอยรู้บอกทุกคนทำไมบอกตัวเองดิ อืม
อั๊วเป็นคงจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งครับห้าบาทสิบบาทก็เอาหมดครับตอนนี้ อืมสูตรนี้จะเป็นสูตรคุ้นเคยคนไทยนะครับตามร้านหมูกระทะก็จะกินขวดนี้มาชิมหน่อย และสุดท้ายครับน้ำจิ้มสุกี้สูตรคีโตยังอร่อยเหมือน original ไหม อันดับแรกครับสีสันยังน่ากินเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกัน ทำไมผมชอบอันนี้สุดเลยผมว่ารสชาติมันไม่ต่างเลยครับแต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคนชอบติดหวานอาจจะเป็น way นี้แต่ผมอะไม่ค่อยชอบทานหวานมากผมก็เลยคิดว่าผมชอบสูตรนี้มากที่สุดครับและตอนนี้ครับทุกคนพนักงานใกล้พักเที่ยงแล้วครับเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟรอทุกคนดีกว่าใครกินสูตรไหนแล้วชอบบอกกันหน่อยนะครับเดี๋ยวหาผมทิ้งแพ็คอยู่นะครับส่วนทางนี้กินก่อนกินให้หมด